รู้ทันป้องกันเบาหวานความดัน ขอแนะนำของขวัญจากธรรมชาติ ดี บี ไนน์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ เก้า ชนิด อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่าง พลูคาว ผงอาร์ติโชก ใบหม่อน ผักเชียงดา เจียวกูหลาน มะระขี้นก เมล็ดลินิน และมะขามป้อม โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก ดี บี ไนน์ หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถมฟรี สอง กระปุก รวม เก้าสิบ แคปซูล จากปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่า จำนวน ห้า ซอง คุ้มยิ่งกว่านั้น สั่งซื้อ สอง กระปุกวันนี้ แถมฟรีถึง สี่ กระปุก รวม หก กระปุก จากปกติ ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรีคอลลาเจน บำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน สิบ ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด สิบ ซอง โปรคุ้มยิ่งกว่าคุ้มขึ้นไปอีก เมื่อซื้อ สี่ กระปุก แถมฟรีถึง แปด กระปุก รวม สิบสอง กระปุก จากปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรีคอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน ยี่สิบ ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด ยี่สิบ ซอง ฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายกา
มายาเอนเตอร์เท
ร วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
น อยู่กับจุ๊บแจงแสงอีสานและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ใช่นะคะและที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพเลยค่ะ
อืม อ่ะ อุ้ยดี บี ไนน์ มาเลยนะคะ เสิร์ฟให้คุณถึงบ้านนะคะ อยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันง่ายๆด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ
อืม ค่ะ
วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรีอีก สอง กระปุกราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรีอีก สี่ กระปุกนะคะ แล้วก็แถมกาแฟนะคะ กระชายขาวอีก สิบ ซองค่ะ
อืม
รวมมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดโปรทานทั้งบ้านค่ะ ยกกันนะคะทั้งเซตเลยค่ะ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรีนะคะ อีก แปด กระปุกนะคะ แล้วยังแถมกาแฟนะคะ กระชายขาว ยี่สิบ ซอง แล้วก็คอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซองค่ะรวมมูลค่านะคะ
ค่ะ
ที่คุณจะจ่ายเบาๆ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ เบอร์ขึ้นหน้าจอให้แล้ว ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นั่นเอง มีบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ ต้อนรับความสดใสกับหนุ่มหล่อคนนี้เลยน้องพีค
อุ๊ย
น้องพีค เอ่อ พีมพลนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดว่ามีซีรีส์ลุ้นรัก
ค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะบทบาทจะเป็นยังไงนะคะ
โห
รวมไปถึงเรื่องนี้เขาจะมีพัฒนาการไงบ้าง เห็นบอกว่าเป็นซีรีส์แนวใหม่
ค่ะ อืม
แนวแบบว่า Psychology Therapy ด้วย
ค่ะ
อ่ะ จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวนะครับผมเอ่อซีรีส์ของวาบิซาบิของเราก็อยู่ใน เรื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เรื่องนี้รับบทเป็นกั้งครับผม เอาจริงๆก็เหมือนมา อ่า มารับเชิญแบบปลายๆเนาะแต่ว่าก็ก็อยู่ใน เส้นเรื่องหลักนั่นแหละเออเป็นเพื่อนของพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธในเรื่อง ก็เหมือน character ของกั้งเนี่ยจะเป็นคนที่ ค่อนข้างนิ่งๆหน่อย เก็บรายละเอียด แล้วก็ เป็นห่วงเพื่อนอะไรเงี้ยภายนอกอาจจะดูเป็นคนเย็นชา แต่ว่าที่จริงเราเป็นคนแบบ เป็นคนน่ารักนะ <laughs> เป็นคนดีเป็นคนดีใช่ครับ ในรอบก็ไม่นานครับ คือปกติพวกเราก็ก็เจอพี่นิวอยู่แล้ว เจอทีมวาบิอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อทำงานสนุกครับผมทีมงานทุกคนเอ่อทำงานเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยดีใจอยากจะมาเล่นด้วยอยู่แล้วครับผมอืมเรื่องนี้ก็เลยก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีครับครับผมอ่าตอนนี้มีถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่อยู่เหมือนกันครับเอ่อเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเด็กเด็กนักเรียนเนี่ยแหละเป็นเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเออคาดว่าจะได้จะได้รับชม กลางกลางปีนี้นะ ใช่เอ่อถ่ายไปถ่ายไปเยอะแล้วครับอืมแต่ว่าเหมือนได้ยังไม่ได้แบบโปรโมทอะไรเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบซุ่มซุ่มถ่ายกันอยู่ครับ ได้ครับชื่อเรื่องชื่อว่า Rhythm of Life ครับผมเล่นกับต้นหนครับแล้วก็เออมีเพื่อนๆหลายๆคนครับผม ใช่ครับ ใช่แล้วก็ผลงานตอนนี้ก็มีมันนี่ที่รักนี่แหละที่ยังถ่ายอยู่แล้วก็เอ่อฉายเรื่อยๆครับเหมือนมีพี่ผู้ใหญ่เขาชวนเขาชวนไปร่วมกำกับเนี่ยแหละเออแต่ว่าเหมือนกระบวนการทำงานอ่ะเราเราไม่ได้ว่างทุกคิวเนาะเราไม่ได้ว่างไปเอ่อประชุมกับเขาหรือว่าไปคุยเรื่องบทเรื่องอะไรมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ได้ไปแต่หน้ากองครับผมก็เลยเป็นเหมือน part ไปศึกษาไปศึกษางานนะเออแล้วก็ได้ ใช้ประสบการณ์ที่เรามีไปแบบ brief เพื่อนๆนักแสดงพี่ๆนักแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมาก แบบเหมือนเราได้ทำสิ่งที่เราเห็นมาตลอดแหละแต่เราไม่เคยได้ทำเพราะเราเป็นนักแสดงเนาะเออได้เห็นว่าเฮ้ยคนทำงานเบื้องหลังเนี่ยมันก็ มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันก็เป็น มันเป็นงานที่ เฮ้ยค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยเออแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยใช่ทางอะชอบมีครับล่าสุดก็มีผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ติดต่อมาเหมือนกันว่าจะให้อยากให้ไปกำกับดูอะไรเงี้ยเออ part นี้อาจจะเป็นอาจจะเป็น part ที่เราได้ทำงานได้เต็มที่มากขึ้น พูดถึงแบบการเขียนบทด้วยหรือว่าหรือว่า มีมีมีแบบศึกษา story เรื่องราวมาก่อนอะไรเงี้ยครับเออดีครับสิ่งที่เราอยากทำตอนนี้ก็คือ พอเราจะเรียนจบแล้วใช่ไหมครับผมก็คิดว่าน่าจะแสดงได้เต็มตัวแหละเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วก็ ถ้า สามารถคง คงทำงานเบื้องหลังไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
อุ้ย
อืม
เด็กสมัยนี้มันหล่อหล่อนะอืม
จริงนะคะ แล้วเขาก็มีผลงานโดดเด่นหลายเรื่องนะคะ
ถูกค่ะ
ต้องเชียร์กันต่อไปเลยค่ะ
อ่ะมาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะน้องเปรมนะคะวรุษนะคะ
อืม ค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าดีใจมาก happy มากนะคะบอกว่าละครนะคะเชือกป่านเนี่ยจะ on air แล้วนะคะในปีนี้เขาบอกว่านะคะเส้นเรื่องหรือตัวละครต่างๆเนี่ยเป็นไทม์ไลน์นะคะต่อเนื่องมาจากด้ายแดง
โอ้ โหค่ะ ค่ะ
อ่าเรื่องนี้นะคะใครได้ดูด้ายแดงนะคะฮอตมากแล้วก็ดังมากค่ะเขาบอกว่าเชือกป่านนะคะก็คือมาเป็นแบบว่าตัวละครแล้วก็เป็นเรื่องต่อเนื่องทำรายต่อเนื่องค่ะแล้วนะคะยังไม่พอน้องเปรมเขายังเล่นซีรีส์นะคะ
จริงด้วยอืม
นี่เลยลุ้นรัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกนะคะอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ
โอ้
เดี๋ยวไปฟังน้องเปรมกันเลยค่ะ
ที่แน่ๆเลยปีนี้ก็มีซีรีส์เชือกป่านครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อไปร่วมแสดงในเรื่อง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอ่อต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ก็มีเอ่อแค่ถ่าย pilot ไปก่อนวันถ่าย pilot สนุกมากเพราะว่ามันก็เป็นบทที่ค่อนข้างที่จะท้าทายเหมือนกันตอนที่เราอ่านบทเนาะโอ้โหพี่นิวเลือกซีนนี้จริงเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ <laughs> แล้วก็เตรียมตัวลองทำการบ้านเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอามาโป้งเดียวในวันถ่ายเลยฮะเออจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวละครของทีมเนี่ยที่ผมเล่นในเชือกป่านใช่ไหมฮะก็คือไทม์ไลน์เดียวกันกับตอนที่เอออยู่ในด้ายแดงเลยใช่ครับผมเราก็จริงๆก็ต้องกลับมารื้อฟื้นตัวละครนี้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ห่างหายไปนานก่อนหน้านี้ก็มีมินิเชือกป่านเนาะเราก็รื้อฟื้นมา pilot อีกเราก็ต้องรื้อฟื้นอีกครับผมใช่ถ้าถามผมผมก็ดีใจแล้วครับผมแต่ว่าผมว่าแฟนๆน่าจะดีใจนะเพราะว่าผมก็เข้าไปดูตลอดเข้าไปติดตามเขาตลอดเขาก็คือเขารอมานานเราก็เข้าใจแบบบางคนอยู่มาตั้งแต่สองสามปีอะไรเงี้ยโอ้โหเขารอมานานครับผมก็ปีนี้มาถึงสักทีปีที่เชือกป่านจะได้ on air สักทีครับผมขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกคนที่ยังให้การสนับสนุนซีรีส์เชือกป่านอยู่ไม่ว่ามันจะรอนานแค่ไหนก็ตามทุกคนก็ยังรออยู่ครับผมสำหรับใครที่เอ่อรอไม่ไหวแล้วก็ตอนนี้นะครับปีนี้ปลายปีนี้เชือกป่านจะกลับมาแล้วก็อยากให้ทุกคนถ้าใครแบบสองจิตสองใจว่าจะกลับมาดูไหมก็อยากให้ทุกคนกลับมาดูครับผมโปรเจกต์วันเกิดใช่ไหมฮะเป็นโปรเจกต์ชื่อว่า Many Smile Behind Prem ครับผมเป็นโปรเจกต์ที่เอานำเงิน donate เนี่ยไปสร้างตึกเรียนครับผมของที่จังหวัดลพบุรีครับผมใช่ครับเออจริงๆแฟนคลับไปทำการ research มาครับว่าเอ้ยตรงไหนอะไรที่ขาดแคลนอยู่ตอนนี้ครับผมเขาก็ไปสถานที่จริงเลยไปคุยไปติดต่อให้ทุกอย่างครับผมก็ปีนี้ก็มาเราก็ไม่ได้จัดแฟนมีตด้วยเราก็คิดว่าวันเกิดคงทำอะไรที่มันเป็นการให้คนอื่นด้วยดีกว่าครับผมโอ้คิดถึงครับผมก็อยากเจออยากเจอทุกคนตลอดครับเพราะว่าเราก็โดนโควิดมาสองปีเนาะไหนจะกลับมาดีแล้วก็กลับไปแย่อีกเราก็วนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยอ่าใช่แล้วก็คืออย่างวันเนี้ยเรามาเจอแฟนคลับเรารู้สึกดีใจแบบได้เห็นทุกคนมองมาที่เราให้ทุกคนมีความสุขเราก็ happy แล้วฮะปีนี้น่าจะยาวๆทั้งปีครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ติดต่อเข้ามาเพิ่มอยู่ฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการคุยกันฮะใช่แล้วก็มีเอ่อโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆของทางบ้านนู้นบ้านนี้อีกเพียบเลยครับที่จะไปร่วมแจมด้วย
อืม
โอ้งานกันแน่นนะน้องเนี่ยโอ้
ใช่ อื นะคะ ต่อยอดความฮอตเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับช่วงมายาซีนีมาช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์เข้าใหม่หลายเรื่องค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องนี้นะคะ ต่อยอดความสำเร็จของไทยบ้านนะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยนะคะว่าไทยบ้านเดอะซีรีส์เนี่ยคือครองใจคนทั้งประเทศ ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับภาษาอีสานนะคะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าโอ้โห
อืม
มันฮอตมากจริงๆนะคะ จนกระทั่งมีผลงานภาคต่อนะคะ ไทยบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ไทยบ้านเดอะซีรีส์ สองจุดสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีเดียวกันนะคะ รวมไปถึงไทยบ้าน X บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ จากใจผู้สาวคนนี้นะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะล่าสุดค่ะ ไทยบ้านซีรีส์นะคะ มีการต่อยอดภาคต่อค่ะนะคะ ชื่อไทยบ้านเดอะซีรีส์หมอปาวาน หลายคนเอ๊ะหมอปาวานคืออะไร หมอปาวานก็คือนางเอกในเรื่อง
เออ โอ
คือเขาเป็นขวัญใจของชายหนุ่มหลายๆคนเลยล่ะค่ะ
้
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นผลงานการกำกับของสุรศักดิ์ป้องสอนค่ะ
ใช่
คู่พระนางขวัญใจไทยบ้านอย่างดงเด้ง ดงเด้งคือคนผมยาวๆแม่อ่าตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้
เขาเล่นเป็นจ่าหลอดไงคือจ่าหล้อดนี่ดังมากนะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ โอ ค่ะ
ส่วนคนที่รับบทหมอปลาก็คือฟิฟิล์มนะคะสิริอมรอ่อนคูณนั่นเองนะคะ แล้วก็ณโมธันวาพรรับบทครูแก้ว คือหมอปลาวานกับครูแก้วเนี่ยคือเขาจะดังมากจริงๆนะคะ
โอ้
แต่การโคจรมาพบกันครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเป็นบทพิสูจน์นะคะของหมอปลาวานกับจ่าหลอดนะคะ
อืม
ว่าคนเคยรักกันเนี่ยจะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งเมื่อหมอปลาวานกำลังจะเปิดใจกันให้ใครกับสักคนนะคะ ประจวบเหมาะกับจ่าหลอดเนี่ยอยากกลับมาเป็นเพื่อนกับหมอปานทำไงล่ะแม่
โอ้ยคนเคยฮักกันเนาะต้องมาลองนะคะเป็นหมู่กันสถานะคำเป็นเพื่อนที่แฝงไปด้วยความรู้สึกนะคะที่มากกว่าเพื่อนนะคะทำให้ยิ่งพยายามเป็นเพื่อนก็ยิ่งรู้สึกว่ามันมากกว่าเพื่อนน่ะจะหลอดตัดสินใจพิสูจน์ความรู้สึกที่มันรู้สึกรักหมอปาวานนะคะทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยมีครูแก้วอยู่แล้วความหนักใจนะคะตกอยู่ที่จหลอดค่ะว่าจะเลือกใครระหว่างคนที่อยู่เคียงข้างเขามาตลอดอย่างครูแก้วหรือจะรักแรกที่ลืมไม่ได้อย่างหมอปาวานการสร้างต่อเรื่องราวของตัวละครหมอปาวานและจ่าหลอดนะคะในครั้งนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าสร้างความน่าสนใจให้แฟนและภาพยนตร์เป็นอย่างมากที่จะมาขยายความผูกพันของละครนะคะให้ผู้ชมได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นติด่ตามหนังอีสานนะคะแบบว่ามาดอบอุ่นนะคะตระกูลจักรวาลไทยบ้านนะคะในนามหมอปาวานพร้อมกันในโรงภาพยนตร์สิบมีนาคมนี้ค่ะคุณข่า
อ๋ อ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช ใช ไปดูกันได้นะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วหมอปาวานนี่คือดังมากนะ
อืม จริง
คือถ้าเป็นแฟนคลับไทยบ้านเดอะซีรีส์นี่กรี๊ดเลย
กรี๊ดมากเลย
รวมไปถึงครูแก้วด้วยนะคะโอ้
ตัวเราเองเราก็กรี๊ดนะเราชอบมากเลย
ใช่ ชอบดงเด้งเลยค่ะแม่ผมยาว
ใช่ ผมน่ารักเนาะโอ้
จริงทรงเอกลักษณ์มากแต่ก่อนไปนะคะที่สำคัญสุขภาพสำคัญมาก
สุขภาพนะคะดี
ค่ะ
บี ไนน์ นะคะมาเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านนะคะบอกเลยนะคะช่วงนี้กาดอย่าตกนะคะดูแลสุขภาพกันนะคะมีไว้อุ่นใจค่ะกับ
อืม
ดี บี ไนน์ ค่ะเป็นสมุนไพรดูแลสุขภาพของคุณทางบ้านค่ะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะซื้อหนึ่งกระปุกแถมฟรีอีกสองกระปุกนะคะราคาเก้า ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดอีกหนึ่งโปรนะคะ ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรีอีก สี่ กระปุก แล้วก็แถมกาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซองค่ะ รวมมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้ม ซื้อนะคะ สี่ กระปุก แถมฟรีอีก แปด กระปุกนะคะ แถมกาแฟกระชายขาวนะคะ อีก ยี่สิบ ซอง คอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง โอ้โหเอาไปเต็มๆเลย
ค่ะ
จ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นั่นเอง วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ จักรีและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ